สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1ครับ บัวขาวสมการโยธานะครับวันนี้ก็เจอกับเจ้าซูเปอร์ไฟท์ สอบูลชัยนะครับก็ราคาเรทเนี่ยอยู่ที่บัวขาวต่อ 32นะครับชกกัน104นะครับบัวขาวมา 104.7 นะครับก็ลดไป 0.7 มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อม AK 5 พยัคฆ์นะครับอายุ 15 ปีนะครับประเภทมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับผลงานก็มีชนะน็อกเจ้า F1 นะครับชนะใจเด็ดและก็ไปชนะฉมวกเพชรนะครับ3ไฟหลังชนะรวดเลยสำหรับเจ้าบัวขาวขณะที่คู่ชกนะครับซูเปอร์ไฟท์นะครับก็เมื่อเช้ามา 105.9 ลดไป 1.9 นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่2นะครับเจ้าพันดุโจสุโขไทยนะครับที่อ้อมน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่บัวขาวนะครับสดเหลือเกินครับเปิดหัวทำทุนเลยนะครับคู่ที่2ครับ 3A สอเทพิทักษ์นะครับวันนี้เจอกับวีรพลสอพลายคำนะครับราคาอยู่ที่ 3A ต่อ 11.8 นะครับ 3A ต่อ 11.8 ชกกัน 122 นะครับ 3A ก็มา 122.4 ลดไป 0.4 นะครับมวยจากจังหวัดน่านโอ้โหนานๆทีเจอมวยจากจังหวัดน่านนะครับอายุ 18 ปีนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรพันแท้นะครับชนะน็อกยกที่ 3 เด่นเชียงรายและก็ไปชนะคะแนนเจ้าวีรพลนะครับ3ไฟหลังชนะรวดเลยขณะที่คู่ชกนะครับวีรพลสอพลายดำนะครับ ก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเมื่อเช้ามา 121.6 ก็ขาดไป 0.4 นะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับ 3A เคยชนะมาผลงานวีรพลนะครับก็มีแพ้ 3A คู่ชกวันนี้ครับแพ้น็อกยกที่ 2 เจ้าเชือดแล้วก็ไปแพ้เพชรคีรีนะครับ3ไฟหลังแพ้รวดเลยนะครับวันนี้ยังชอบไปที่ 3A นะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่ที่3ครับแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับหรือว่าเกียรติหมู่9วันนี้เจอกับพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับหรือว่าเจ้าเสมอไหนนะครับราคาอยู่ที่แสนเอก19นะครับชกกัน127นะครับแสนเอกมา 128.2 ลดไป 1.2 นะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับลูกชายของพี่แสนชัยนะครับขุนเข่าเขย่าขวด ก็ประเภทมวยฝีมือนะครับเตะต่อยหนักแรงมีทีมงานหนุ่มบางกะดีให้การสนับสนุนนะครับผลงานมีเสมอซามูไรนะครับชนะน็อกยกที่3เจ้าเหนือเพชรและก็ไปแพ้น็อกยกที่3เจ้าเพชรลำพูน ขณะที่คู่ชกนะครับพันมงคลนะครับก็ มาแทนเจ้าศิลาเงินนะครับก็ประเภทมวยเก๋าครับกระดูกกระเดี่ยวนี่ดีกว่าเยอะเลยนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่2เจ้าศักดิ์มงคลนะครับชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ชนะขุนพลเล็กนะครับแล้วก็ไปชนะโอเล่คู่นี้ออกรองนะครับออกรองไปที่เจ้าพันมงคลนะครับก็อย่างที่บอกกระดูกกระเดี่ยวดีกว่าเยอะเลยอ่ะส่วนคู่เอกครับแม็กนัมสอสมหมายครับวันนี้เจอกับสำออยน้อย ต่อผู้สุวรรณนะครับหรือว่าเจ้าวัชระชัย ราคาเรทแพงมากนะครับแมกนัมต่อประมาณ 51 แมกนัมต่อ 2 ปอนด์นะครับแมกนัมต่อ 2 ปอนด์แมกนัมนี่ประเภทมวยฝีมือนะครับครบเครื่องเลย ผลงานก็มีชนะเจ้าลูกนิมิตนะครับแพ้เหนือเพชรและก็ไปชนะนอกยกที่ 3 เจ้าดอกไม้ไฟ ขณะที่สำออยน้อยนะครับมวยจากกำแพงเพชรนะครับประเภทมวยเข่านะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าฮารุนบังหมัดคลองตันนะครับหรือว่าเจ้ามานะชัย ก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้ามานะชัย แล้วก็ไปแพ้เจ้าโมฮอกนะครับสามไฟหลังแพ้รวดเลย วันนี้ชอบไปที่แมกนัมครับมีโอกาสนับน็อกด้วยนะครับคุณนี้มีโอกาสนับน็อกด้วย แต่ราคาแพงไปหน่อยนะ 51 <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้เล่นกันหรือเปล่านะครับถ้าให้ชอบก็ยังชอบแมกนัมสอสมหมายนะครับสำหรับคู่เอก